ก็มาสวัสดี FC นะคะ สรุปเลขหลังหวยออกเนาะ ก็ เสียดาย3ตัวไม่เข้าชุดโต๊ดชุดอะไรก็ไม่เข้าเนาะ เข้าแค่2ตัวล่าง2ตัวบนดันวางเลขกลับอีก อันนี้ก็2ตัวล่างนะคะ อันนี้ลงเต็มสุดก็เข้าเนาะแล้วก็มาจับ เขียนนี่ค่ะ ออก30เนาะ ออก8 7 2และ30นะคะ ก็เข้าไปในชุดรองในตัวกลับเนาะเพราะแอดก็ ซื้อหวยก็ต้องบอกเนาะกลับ ต่อมา ชุด3ตัวเนี่ยเสียดายมากเลย มีแต่9 2 7 6 2 7 5 2 7 4 2 7เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ได้คิดว่าหลักร้อยจะมา8เนาะ ก็เนี่ย27เนี่ย เกือบจะไล่เลขเล่นแล้วเนาะ ก็ดันออกไป27ซะเนี่ย เน้นเป็นชุดเด่นด้วยนะเนี่ย27เนี่ย เห็นไหม งวดหน้าเอาใหม่เนาะ แต่2ตัวก็2ตัวก็เนี่ยเน้นเป็นชุดเด่นยังไง27แหม27 28เลยนะเป็นคู่โต๊ะข้างบนเลย <laughs> ออก8 7 2ใช่ป่ะคิดว่าจำไม่ผิดนะ กับ30นะคะ ก็จับเป็นชุดเด่นเนาะ คิดว่า ก็ไม่ทำให้ขายขี้หน้าเอาก็เข้าไป ก็สรุป ว่าเข้า2ตัวล่าง2ตัวบนเนาะ2ตัวบนเข้าในชุดเด่น2ตัวล่างเข้าไปในชุดรอง <coughs> ส่วน3ตัว ไม่มีหลักร้อย8ก็เลยอดไปนะคะ ก็งวดหน้าเจอกันใหม่เนาะเพื่อนๆก็ขอสรุป แค่นี้นะคะคลิปสั้นๆเนาะแอดก็มาแค่แบ่งปันไม่ได้ ว่าจะต้องมานั่งคุยนานเนาะเอาไว้คนติดตามเยอะๆก่อนนะเดี๋ยวจะมานั่งคุยนานๆก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ FC ทุกคนที่เข้ามา กดเข้ามาดูกดติดตามกดไลค์ให้แอดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ